สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในรายวิชาพละศึกษานะครับ โดยเทอมนี้เราจะเรียนวิชาบาสเกตบอล ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนนะครับครูชื่อครูกรนะครับ นาย Korn Pongsakorn ทองพวง นิสิตชั้นปีที่ 5 นะครับ ปีนี้มาเป็นครูฝึกสอนที่นี่โรงเรียนอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยนักเรียนชั้นม.2 บางห้องนะครับ เทอมนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันทั้งปีเลยนะครับ โดยเทอมแรกเราจะเรียนวิชาบาสเกตบอลก่อน ก็ไปเริ่มเรียนกันเลยครับ ไป สำหรับทักษะแรกนะครับ เป็นทักษะการรับส่งลูกบาสเกตบอลนะครับ โดย ก่อนอื่นเลยเราทำความรู้จักก่อนว่าการรับส่งลูกบาสเกตบอลเนี่ยมีทั้งหมด 4 แบบ แบบแรกนะครับก็คือการรับส่งลูกบาสเกตบอลระดับอก แบบที่ 2 การรับส่งลูกบาสเกตบอลเหนือศีรษะ แล้วก็แบบที่ 3 การรับส่งลูกบาสเกตบอลแบบกระดอนพื้น แล้วก็แบบที่ 4 การรับส่งลูกบาสเกตบอลแบบด้านข้างสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนการรับส่งลูกบอลแบบ ไม่ใช่ การรับส่งลูกบาสเกตบอลระดับอกนะครับ ก็คือเราจะเรียนทั้งการรับแล้วก็การส่งเลย เราไปเรียนกันเลยครับ ครับสำหรับลำดับแรกนะครับ ก็คือการจับลูกบาสเกตบอลนะครับสำหรับการจับลูกบาสเกตบอลนะครับ เราจะใช้ปลายนิ้วทั้งสองด้านนะครับ จับแบบนี้ เพื่อเว้นระยะเราต้องมีระยะห่าง เราจะไม่จับแบบนี้ เพราะว่าถ้าจับแบบนี้มันจะไม่มีแรงในการส่งลูก เราจับแบบนี้เพื่อ เราจะได้ใช้ปลายนิ้วนะครับ ในการส่งลูกออกไป อันนี้ก็คือการจับลูกบาสเกตบอลครับ ครับสำหรับขั้นตอนที่2นะครับก็คือขั้นตอนในการยืนในการส่งลูกบาสเกตบอลนะครับ โดยเราจะยืนขาความกว้างเนี่ยประมาณช่วงหัวไหล่ของเรา แล้วเราก็จะเอาขาที่เราถนัดเนี่ยถอยไปด้านหลัง พร้อมกับเวลาเราส่งลูกเนี่ยเราก็จะก้าวขาที่ถนัดไปพร้อมกับส่งลูกพร้อมกัน แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือความกว้างของขา แล้วก็ถอยเอาขาที่ถนัดถอยไปด้านหลัง เวลาเราส่งลูกเราก็จะส่งไปพร้อมกับก้าวขามาด้านหน้า เพื่อเป็นการ เพิ่มแรงในการส่งลูกทำให้แรงลูกแรงแล้วก็อาจจะเร็วขึ้นครับผมขั้นตอนที่3นะครับก็คือการส่งลูกบาสนะครับ โดยการส่งลูกบาสระดับอกเนี่ยเราจะเอาลูกบาสเนี่ยไว้ที่ระดับอกก่อน โดยเราจะจับในแบบที่เราสอนไปตอนแรก แล้วในการส่งอ่ะเราก็จะ เหยียดแขนตรง แล้วเราก็สะบัดลูกไป ด้านหน้านะครับ เพื่อให้ลูกพุ่งไปด้านหน้า โดยเราจะสะบัดแบบ คล้ายๆกับจาพนมที่ท่าช้างกูอยู่ไหน ก็คือแขน มือสะบัดลง โดยเราใช้ปลายนิ้วนะครับในการ control ลูกแล้วก็นิ้วโป้ง ชี้ไปที่พื้นแขนเหยียดตรง อันนี้ก็คือการส่งลูกในระดับอก โดยสายตาเราจะมองไปที่เพื่อนที่เราจะส่งให้นะครับ ครับท่าทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการส่งก็คือเราจับลูกบาสอยู่ขาที่ถนัดอยู่ด้านหลังก้าวไปด้านหน้าแขนเหยียดตรงแล้วก็สะบัดลง แบบนี้ ครับในลำดับต่อไปนะครับเป็นการรับลูกบาสเกตบอลในระดับอกเราจะยืนแบบเดิมเลยก็คือความกว้างประมาณหัวไหล่แต่ว่าเราจะเอาขาที่ถนัดเนี่ยไว้ด้านหน้าแล้วก็มืออยู่ในลักษณะนี้นะครับแต่ว่าเราจะไม่เอามือใกล้ตัวจนเกินไป ตามองที่ลูกแล้วก็มองที่เพื่อนที่จะส่งลูกให้เราเวลาเพื่อนส่งลูกให้เราเราก็จะก้าวเท้าขา ก้าวขาที่ไม่ถนัดมาด้านหลัง พร้อมกับมือชักกลับมานิดนึงเพื่อผ่อนแรงในการรับลูก อย่างเช่นนะครับแบบนี้นะครับเราตาเรามองที่ลูก เพื่อนส่งมาปุ๊บเราก็อย่างนี้ แล้วก็รับลูกไว้มือเราจะไม่อยู่อย่างนี้นะเพราะว่าถ้ามือเราอยู่อย่างเนี้ย ลูกบอลอาจจะมาโดนตัวเราได้แล้วเราก็จะจับไม่ทันมือเราจะอยู่อย่างนี้เพื่อ พร้อมในการรับลูกตลอดเวลา ครับผม
Don't need your heart, just need your hands. Knew from the start that this moment. Don't you tease me, baby, please. Pretty please, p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 retty please. Don't you tease me, baby, please.
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรับส่งลูกในระดับอกนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนครูนะครับหวังว่าในการเรียนครั้งนี้นะครับนักเรียนจะสามารถปฏิบัติได้แล้วก็เราจะเจอกันในห้องเรียนเปิดเทอมเมื่อไหร่นะครับเราจะมาลองเล่นลองปฏิบัติแล้วก็ลองสอบกันครับวันนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบายครับ